สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาต้มชา เอ่อ แก้เส้นเอ็นนะคะ เดินเดินแล้วรู้สึกว่าเอ็นมันยึดนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ต้นฟันสิงโตนะคะ ถ้าได้ดอกยิ่งดีนะคะ ถ้าได้ดอกแต่ตอนนี้ดอกยังไม่มี เอ่อ ก็ถอนมาทั้งรากทั้งโคนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ต้น ต้นเอ็นยืดค่ะนะคะ เหมือนกันค่ะ ทั้งรากทั้งโคนนะคะ ยายจะมาต้มชา เดี๋ยวยายจะไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วต้มเป็นน้ำชากินนะคะ ดื่ม เพราะว่าเดี๋ยวยายจะทำงาน อีกสองสามวันต้องทำงานแล้วนะคะ ยายก็เลยจะมาต้มชากิน เพราะว่าสรรพคุณเขาแก้ยอกค่ะ แก้เส้นนะคะ นะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ สมุนไพรที่เราหากินได้ คือต้องใช้การเรียนรู้นะคะ นะคะ ไอ้ต้น ต้น ต้นอย่างนี้ทำสลัดได้นะคะ คนที่เขาอยู่ต่างประเทศเขารู้ดีค่ะ แต่ยายก็เอามาทำกินเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะคะ เพราะยายไม่กินยาแผนปัจจุบัน นี้ ตอนนี้ยายก็ล้างแล้วนะคะ ยายก็จะแช่ไว้ให้เขาสะอาดสักนิดนึง แล้วยายก็ต้มน้ำแล้วค่ะ อันนี้ใบอย่างนี้ยายยายก็จะเอาออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แก้เส้นเอ็นดีนะคะ แก้ยอก แก้เอ็นยึดนะคะ ล้างให้สะอาดแช่ไว้นะคะ จริงๆแล้วเขาทั้งต้มทั้งทั้งต้นทั้งไอ้นี้เลย ไม่ต้องเอาแกะๆออกนะคะ อันนี้ได้ผลจริงๆนะคะ ที่ยายทำให้ดูเนี่ยยายทดลองแล้ว เนี่ยยิ่งไอ้ฟันสิงโตนี่ถ้าได้ทั้งทั้งรากทั้งโคนแล้วก็มีดอกนะยิ่งดีนะคะ แต่ตอนนี้ดอกยังไม่ออกยายยังไม่เจอดอกนะ แล้วก็ ดอก เอ่อ เก๊กฮวย ยายก็ไปเก็บมานะคะ ที่นี่ก็มีดอกเก๊กฮวย แต่ว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่สามารถทำให้เหมือนกับที่เขาเอามาขายให้เรากินได้ ก็คือของเขาจะหอม แต่นี้ยายก็จะเอามาเก็บ เอ่อ ล้างแล้วก็ตากแดดนะคะ ยายจะไปเก็บตามทุ่งหญ้าที่เขาไม่ฉีดยานะคะ อันนี้เดี๋ยวยายจะแช่น้ำไว้ก่อน แล้วยายจะเอาไปต้มแล้วนะคะ ทำเป็นน้ำชากินนะคะ ดื่มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำชาหญ้าเอ็นยืดกับ เอ่อ ปัดต้นฟันสิงโตนะคะ อันนี้เดี๋ยวยายจะดื่ม รอให้อุ่นสักนิดนึงนะคะ ยายเป็นคนที่ชอบหาสมุนไพรทานนะคะ ดื่มแล้วรู้สึกดียายก็เลยดื่มต่อนะคะ ยายเป็นคนชอบทดลองที่มันเป็นสมุนไพรอะค่ะ ไม่ชอบทดลองตัวยาที่ว่าเป็นเออยาสมัยใหม่ ได้ผลนะคะ การันตีค่ะ